ปางอุ๋งแม่ฮ่องสอน สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย จากป่าเสื่อมโทรมสู่ที่เที่ยวสุดปัง นับเป็นเวลากว่า 40 ปีแล้วที่โครงการพระราชดำริปางตอง 2 หรือปางอุ๋งได้พลิกฟื้นจากป่าเสื่อมโทรมให้กลับมามีสภาพอุดมสมบูรณ์ มีทัศนียภาพที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์จนได้รับฉายาว่าสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของภาคเหนือในช่วงฤดูหนาวค่ะ โครงการพระราชดำริปางตอง 2 หรือปางอุ๋งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2523 ค่ะ ปางอุ๋งตั้งอยู่ที่บ้านรวมไทย ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อค่ะ ในอดีตพื้นที่บริเวณปางอุ๋งมีสภาพเป็นเขาหัวโล้นป่าเสื่อมโทรม ในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้สร้างอ่างเก็บน้ำปางตองหรือปางอุ๋งขึ้นในปีพ.ศ. 2527 เพื่อกักเก็บน้ำไว้ให้ชาวชุมชนได้ใช้ทำการเกษตรทำไร่นา และเก็บไว้สำหรับใช้ในโครงการศูนย์ปางตองตามพระราชดำริค่ะ นอกจากนี้พระองค์ท่านยังทรงให้มีการปลูกป่าตามแนวพระราชดำริคือ ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างขึ้น พร้อมทั้งการปลูกป่าในด้านอื่นๆ เพื่อทำการฟื้นฟูสภาพป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งค่ะ วันนี้ปางอุ๋งนอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเบอร์ต้นๆในช่วงฤดูหนาวแล้ว ที่นี่ยังถูกยกให้เป็นหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย กับบรรยากาศภายใต้อ้อมกอดธรรมชาติที่มีไฮไลท์คือ ป่าสน สายหมอกและอ่างเก็บน้ำในตำนาน ใต้พระบารมีพ่อแม่ของแผ่นดินค่ะ ปางอุ๋งมีบรรยากาศโดดเด่นไปด้วยวิวทิวทัศน์ของอ่างเก็บน้ำอันสวยงาม แวดล้อมไปด้วยป่าสนเรียงราย นักท่องเที่ยวสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้รอบๆอ่างเก็บน้ำ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ในพื้นที่ป่าสน2ใบ บริเวณจุดล่องแพ มุมสะพานไม้ มุมสะพานฝาย และบริเวณสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำที่แต่ละจุดจะมีมนต์เสน่ห์และสีสันที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ขณะที่ในยามเช้าตรู่ของหน้าหนาวหลังจากที่พระอาทิตย์แย้มแสงแรกแห่งวันสาดส่องบริเวณอ่างเก็บน้ำปางตองหรือปางอุ๋งจะดูงดงามไปด้วยสายหมอกที่เกิดจากไอน้ำลอยปกคลุมไหลระเรื่อเหนือผิวน้ำท่ามกลางองค์ประกอบแห่งความงามปานประหนึ่งภาพฝันของทะเลสาบทิวสนผืนป่าเรือนแพและหงส์พระราชทานที่แหวกว่ายถือเป็นอีกหนึ่งสีสันของปางอุ๋งแห่งนี้ค่ะ นอกจากนี้ปางอุ๋งยังมีกิจกรรมล่องแพไม้ไผ่นั่งชมวิวทิวทัศน์ของท้องทะเลสาบทั้งในช่วงเช้าและเย็น รวมถึงยังมีสถานที่กางเต็นท์และเต็นท์ของอุทยานไว้บริการในป่าสนริมทะเลสาบ มีจุดกางเต็นท์บริเวณสันเขื่อนของทหาร มีที่พักโฮมสเตย์ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านของที่ระลึกไว้บริการในพื้นที่ของหมู่บ้านรวมไทย และบ้านพักของโครงการปางตอง 2 อุทยานแห่งชาติถ้ำปลา น้ำตกผาเสือไว้ให้บริการแก่ผู้สนใจค่ะ และนี่ก็คือมนต์เสน่ห์ความงดงามของปางอุ๋ง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังใต้พระบารมี ในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระพันปีหลวง พ่อและแม่ของแผ่นดิน ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพสกนิกรชาวไทยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ